คือวันนี้ นิ่มมีเรื่องงานมงคลจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ
งานมงคล นี่แกอย่าบอกนะว่าผัวแกกับตาป๊อตจะบวชอีกรอบ
ไม่ใช่งานบวชค่ะ แต่เป็น <laughs> งานแต่งของลูกชายนิ่มค่ะ
งานแต่งนี่แม่อย่าบอกนะว่าแม่บังคับพี่ป๊อตให้แต่งงานกับยายเจ้ยได้แล้ว แป๊ดจะได้ยายเจ้ย ชะนีเมืองหลวงมาเป็นพี่สะใภ้เหรอเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แต่ปอจ้ะแต่เป็นแก่ต่างหากแต่แป๊ด
ดีใจ พี่นิ่มกับเนียนตกลงกันแล้วค่ะจะให้น้ำตาลมั่นกับแป๊ด แล้วถ้าป๊อตพร้อมแต่งงานกับเจ้ยเมื่อไหร่ก็ให้แต่งพร้อมกันไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนิ่มกับอันเนียน จะให้แป๊ดกับน้ำตาลมั่นกัน ถามความสมัครใจสองคนหรือยังอะคะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วคลุมถุงชนเนี่ย เท่ากับบังคับให้ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงทำโดยไม่ยินยอมนะคะ
ตาลยินยอมที่จะมั่นค่ะ
ตาล ถ้าถูกบังคับแบบเนี้ย
ตาลไม่ได้ถูกบังคับค่ะ
ตาลลูกถ้าต้องแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักเนี่ยชีวิตจะไม่มีความสุขนะหนูอย่าเอาความทุกข์ของตัวเองไปแบกบนความสุขของคนอื่น
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาอย่าสอนนะคะ นี่ลูกเนียนเนียนสอนเอง
นี่เดี๋ยวก่อนสิแต่ว่าไอ้เจ้าแป๊ดเนี่ยมันไม่ได้ชอบผู้หญิงแล้วจะให้น้ำตาลไปแต่งงานกับเจ้าแป๊ดได้ยังไงเดี๋ยวสิเรา
แป๊ดไม่แต่งนะแม่
ทุกคนมาพร้อมหน้ากันขนาดเนี้ย คุณหญิงแม่ก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่ แกอย่าทำฉันผิดหวัง
แม่ ดูปากแป๊ดนะแป๊ดอยากมีผัวแป๊ดไม่ได้อยากมีเมีย
แต่แกเป็นลูกชายฉันนะ
นี่แม่คิดว่าแป๊ดเป็นลูกชายแม่อีกเหรอทั้งตัวแป๊ดเนี่ยก็มีแค่เนื้องอกตรงนี้แหละที่เอาไว้ฉี่เป็นลูกชายของแม่อะ ทุกคนฟังนะคะ แป๊ดจะไม่แต่งงานตามที่ทุกคนต้องการค่ะ
แกจะไม่แต่งใช่ไหมฮะ
ไม่แต่ง เนื้องอกของแป๊ดแป๊ดมีไว้ฉี่ไม่ได้มีไว้สืบพันธุ์ ฮัลโหลมีอะไร ตำรวจตรวจค้นคลินิกเหรอ
โอ้ ท่าทางงานมงคลจะล่มซะแล้ว นึกว่าจะชื่นมื่นกลับโศกเศร้าซะงั้น ฉันขอตัว กลับไปไว้อาลัยที่บ้านก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งกลับ งานยังไม่ล่ม แค่ขัดข้องนิดหน่อย วันนี้ทุกคนมาไม่เสียเที่ยวแน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะคะ นิ่มจะทำให้ทุกคนได้ชื่นมื่นกับพิธีมั่นแน่นอน
안녕하세요 กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ